ไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้อะไรกันเลย
อ๋อมันเพื่อนสนิทผมอะ
เพื่อนสนิทเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันตอนที่ปืนมันลั่นผมก็วิ่งมาช่วยมันก่อน
เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2565 เกิดเหตุสลดที่ทำให้แตกตื่นกันทั้งเมือง หลังจากมีกระแสข่าวว่าคีย์บอร์ดระเบิดภายในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ย่านบางบัวทอง จนเป็นเหตุให้น้องโชคเด็กชายวัย 15 ปี ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เสียชีวิต เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมถึงความเป็นไปได้ในกรณีคีย์บอร์ดที่มีเพียงแผงวงจรเล็กๆและมีไฟเลี้ยงเพียง 5 โวลต์จะสามารถระเบิดจนเป็นเหตุให้มีการเสียชีวิตได้จริงหรือไม่ จนนักวิชาการต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องดังกล่าวถึงความเป็นไปได้ยากที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักความจริงก็เปิดเผยเมื่อเด็กชายวัย 15 ปีเพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องโชคผู้เสียชีวิตเปิดปากรับสารภาพว่าทำปืนลั่นใส่เพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางบัวทองทำการสอบสวนปากคำเพื่อนนักเรียนชายร่วมชั้นเรียนกับผู้เสียชีวิตแล้วพบพิรุธจึงเค้นสอบอย่างละเอียดก่อนที่เพื่อนนักเรียนชายร่วมชั้นเรียนให้การรับสารภาพว่าได้ขโมยอาวุธปืนลูกโม่ขนาด.38 จากพระวัดลาดประดุกมาเพื่อเคลียร์ปัญหากับเพื่อนก่อนจะตัดสินใจควักอาวุธปืนที่เตรียมมาจ่อยิงศีรษะด้านหลังของเพื่อนที่กำลังนั่งเรียนคอมพิวเตอร์ทำให้กระสุนถูกศีรษะทะลุออกทางเหนือคิ้วซ้ายก่อนกระสุนจะไปถูกแป้นคีย์บอร์ด หลังเกิดเหตุการณ์ชุลมุนได้โทรศัพท์หาเพื่อนสนิทอีกคนให้มาที่โรงเรียนเพื่อนำเอาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้ง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นิมนต์พระคำนึงนิมโลพระลูกวัดวัดลาดประดุกมาสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนหลังเด็กชายให้การอ้างว่าขโมยอาวุธปืนดังกล่าวมาจากพระคำนึงโดยพระคำนึงซึ่งเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูน้องต้ามาตั้งแต่เล็กได้เปิดเผยว่าที่ผ่านมาน้องต้าผู้ก่อเหตุเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าเคยมาฟ้องว่าถูกต่อยแต่ไม่เคยมีปัญหากับนักเรียนที่เสียชีวิตหลังทราบข่าวตกใจและรู้สึกงงมากเพราะไม่เคยเห็นน้องต้ามีพฤติกรรมในลักษณะนี้มาก่อนและน้องต้าเองไม่เคยมาพูดหรือปรึกษาว่ามีปัญหาอะไรกับเพื่อนเลยส่วนอาวุธปืนดังกล่าวไม่ใช่ของพระคำนึงและไม่รู้ว่าเอามาจากไหน
เด็กมัน ไม่มีพฤติกรรมในเรื่อง
อืม แล้วมีเรื่องกฎเออ
เกเร ไม่มีเกเร
ครับ
เด็กๆดี
ด้านครูเอครูหัวหน้าช่วงชั้นมัธยมโรงเรียนวัดลาดประดุกให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตานองหน้าว่าในตอนเกิดเหตุตนเองอยู่ด้านล่างของอาคารเรียนโดยมีครูอีกคนวิ่งไปบอกได้ยินเสียงระเบิดจึงได้วิ่งเข้าไปดูเห็นว่าแป้นพิมพ์แตกและตัวเด็กมีเลือดไหลจึงได้ทำการโทรเรียกรถพยาบาลจากนั้นได้โทรตามคุณยายและแม่ของน้องโชคเด็กที่เสียชีวิตโดยบอกกับแม่ให้รีบมาที่โรงเรียนเพราะน้องเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตเพราะกลัวว่าคุณยายจะเกิดอาการช็อก สำหรับตัวเด็กที่ก่อเหตุหรือน้องต้าครูเอเล่าว่าเป็นเด็กที่ขาดเรียนบ่อยไม่ค่อยมาเรียนหลังจากที่สพฐ.มีนโยบายพาน้องกลับเข้าห้องเรียนครูประจำชั้นจึงได้โทรตามน้องกลับมาเรียนซึ่งเป็นการเรียนวันแรกครูเอยังยืนยันไม่รู้จริงๆว่าเป็นอาวุธปืนโดยครูก็มารู้จากตำรวจหลังปืนลั่นเด็กชายต้าผู้ก่อเหตุได้ให้เพื่อนนำปืนไปทิ้งโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปงมปืนที่ศาลารอรถเมล์หน้าโรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์จนพบเป็นปืนไทยประดิษฐ์ใช้กระสุน.38และพาตำรวจมาชี้จุดและช่วยงมปืนที่นำไปทิ้งซึ่งเป็นปืนที่ทำขึ้นเอง ต่อมาในช่วงหัวค่ำของวันเดียวกันนั้นพันตำรวจเอกพฤชจำรุนศาสตร์ผู้กำกับสภ.บางบัวทองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในทางสืบสวนประกอบกับสถานที่เกิดเหตุเชื่อว่าคนก่อเหตุเอาปืนไปโชว์เพื่อนจากนั้นปืนได้หล่นไปกระแทกกับคีย์บอร์ดทำให้คีย์บอร์ดแตกแล้วปืนก็ลั่นไปโดนน้องผู้เสียชีวิตเรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ไม่มีประเด็นทะเลาะวิวาทอะไรหลังจากสอบพยานไปแล้ว 7-8 ปากไม่พบความขัดแย้งใดๆแต่ทั้งหมดเป็นการคุยกันเบื้องต้นเพราะการสอบปากคำเยาวชนต้องผ่านนักจิตวิทยาส่วนสาเหตุที่บอกว่าคอมพิวเตอร์ระเบิดตั้งแต่ตอนแรกเป็นเพราะว่าครูได้ยินเสียงดังขึ้นและแป้นพิมพ์แตกจึงเป็นการเข้าใจผิด
ในทางสืบสวน ประกอบกับที่เกิดเหตุ เชื่อว่าเด็ก เอาปืนไปโชว์เพื่อน แล้วก็มันตกไปกระแทกกับคีย์บอร์ดทำให้คีย์บอร์ดแตก แล้วก็ลั่นมาโดน เป็นแบบนี้เท่านั้นเอง ครับยังไม่ได้มีประเด็นวิวาทอะไร
ส่วนอาวุธปืนที่ก่อเหตุเป็นของเพื่อนในกลุ่มโดยหลังเกิดเรื่องเด็กชายต้าไม่ได้หลบหนีเพียงแต่เอาปืนไปทิ้งซึ่งทางตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีไว้ทั้งหมด 11 คนยืนยันว่าไม่ได้จงใจมาก่อเหตุแต่เป็นเพราะปืนลั่น ขณะที่นางสาวปวีณาแม่ของน้องโชคผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยนางนันนภัสคุณยายของน้องโชคได้เดินทางมาติดตามคดีที่สภ.บางบัวทองระบุว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดโดยทราบข่าวจากทางโรงเรียนว่าน้องประสบอุบัติเหตุในช่วงเวลา 13:30 น.และจากการสอบปากคำเบื้องต้นทราบว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วส่วนปมที่บอกว่าเด็กมีการทะเลาะวิวาทกันมาก่อนนั้นแม่ไม่ทราบเพราะน้องโชคเป็นคนที่ไม่มีปัญหากับใครพร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาน้องโชคไม่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยทะเลาะกับเพื่อนหรือมีปัญหากับเพื่อนครูก็บอกว่าน้องโชคเป็นคนดีน้องเป็นเด็กน่ารักและชอบทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนมาโดยตลอด แม่ของน้องโชคยังยอมรับว่ายังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเบื้องต้นยังไม่ได้พบกับผู้ก่อเหตุและไม่เคยเจอและไม่รู้จักกันมาก่อนซึ่งหลังจากไปรับศพของน้องโชคแล้วจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรี ต่อมาในช่วงเช้าของวันที่ 16 กันยายน 2565 ยายพร้อมญาติได้เดินทางไปที่โรงเรียนวัดลาดประดุกเพื่อเชิญดวงวิญญาณของน้องโชคในที่เกิดเหตุโดยพระได้สวดเชิญวิญญาณของน้องโชคกลับบ้านขณะที่ญาติทุกคนต่างอยู่ในความเศร้าและเสียใจโดยพระครูวินัยทรตาของน้องโชคได้กล่าวว่าหลานจะสอบทหารหลังจบปีนี้และมีการเตรียมพร้อมไว้แล้วแต่หากสอบทหารไม่ได้ก็จะพาไปเรียนอยู่ที่จังหวัดตราดเพราะเด็กไม่มีพ่อยายเป็นคนเลี้ยงมาแม้จะมีแม่แต่แม่ก็ไม่ได้เลี้ยงเหมือนยายต่อจากนี้หมดเป้าหมายไปแล้วไม่รู้จะเป็นอย่างไรหลวงตาเองก็ได้เตรียมอุปกรณ์เครื่องเรียนและ iPad มาให้หลานด้วยเพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของหลานพังซึ่งตอนนี้คงไม่ได้ใช้แล้ว ขณะที่ช่วงสายแม่ของน้องโชคได้เดินทางไปรับศพลูกชายที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโดยนางสาวปวีณาแม่ของน้องโชคยังคาใจเรื่องของปืนลั่นเพราะอยากหาความจริงให้กับลูก
อยากได้ความยุติธรรมที่สุดอะค่ะ บาดแผลมันมีอยู่แล้วว่ามันมาตรงไหน มันโดนตรงไหน มันออกตรงไหน มันลั่น ถ้ามันลั่นจริงอะ มันไม่เผา
ซึ่งคำให้การครั้งแรกของมือปืนนั้นตั้งใจมายิงพอเปลี่ยนเป็นปืนลั่นก็ต้องให้ตำรวจช่วยดูหลักฐานอีกครั้งว่าเป็นอะไรกันแน่ความจริงก็คือความจริงเชื่อว่าตำรวจทำงานเต็มที่แต่เยาวชนทำความผิดแต่ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับลูกของตนด้วยซึ่งถ้าหากเป็นการแก้แค้นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงเกินไปซึ่งแม่ไม่เชื่อว่าเป็นปืนลั่นเองอย่างแน่นอนถ้าผลชันสูตรออกมาเป็นการยิงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ต่อมาพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางมาที่สภ.บางบัวทองและกล่าวภายหลังการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยกล่าวว่าก่อนที่ปืนจะลั่นน้องนักเรียนที่พกปืนได้นำปืนแอบพันใส่เสื้อกันหนาวเอาไว้แล้วเข้ามาในห้องเรียนแต่จังหวะที่กำลังลุกขึ้นยืนและกำลังจะคลี่เสื้อกันหนาวออกมาใส่ปืนได้เกิดลั่นทำให้กระสุนพุ่งเข้าที่หน้าของน้องนักเรียนที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์จนเสียชีวิต
น้องต้าเนี่ยเขามีปัญหากับ เพื่อน
คนที่ตายหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่คนที่ตายเนี่ยรักกันดีนะเป็นกลุ่มที่รักกันดีไปด้วยกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรกันเลย นะเขามีปัญหากับคนอื่น
ในโรงเรียนเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็คือเอามาป้องกันตัวหรือจะเอามาก่อเหตุกับคนนั้นคะ
เอามาแบบคล้ายๆจะเอามาขู่
ขู่
ว่า เพื่อที่จะได้ ไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่ง ได้มาทำร้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ
โดยก่อนหน้านี้น้องต้าเคยนำปืนมาโรงเรียนแล้วหลายครั้ง เบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวรุ่นพี่ทั้ง 5 คนที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องเอาไว้แล้ว โดยรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของปืนได้แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และรุ่นพี่ที่เอาปืนไปทิ้งในคลอง แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะ ส่วนรุ่นพี่ที่เหลืออีก 4 คนแจ้งข้อกล่าวหาช่วยกันทำลายหลักฐาน ส่วนตัวน้องต้าได้แจ้งข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตสำหรับวิถีกระสุนนั้นขณะนี้ต้องรอพิสูจน์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งจึงจะทราบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรและได้นำตัวน้องต้าไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้มีการจำลองเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุในห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งพบว่าจากการตรวจสอบแนววิถีกระสุนพบว่ากระสุนปืนออกมาจากบริเวณเอวหรือช่วงท้องของผู้ต้องหาโดยกระสุนทะลุเสื้อออกไปถูกบริเวณหางตาซ้ายทะลุศีรษะด้านหลังออกไปถูกคีย์บอร์ดก่อนจะไปกระแทกกับกำแพงจนบี้แบนแล้วตกอยู่ที่พื้นด้านหลังห้องโดยพบว่ามีกระสุนถูกยิงออกมาเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นเรื่องมาจากความประมาทมากกว่าไม่มีเจตนาหรือเตรียมการมา ล่าสุดศาลได้ให้ประกันตัวน้องต้าในวงเงิน 10,000 บาทโดยให้ไปรายงานตัวต่อศาล 4 ครั้งเดือนละ 1 ครั้งสำหรับการประกันตัวแม่น้องต้าได้หยิบยืมเงินมาจำนวน 10,000 บาทเพื่อนำมาประกันตัวและจะต้องทำตามเงื่อนไขที่ศาลบอกผู้ปกครองต้องดูแลห้ามไม่ให้เที่ยวและห้ามออกในเวลากลางคืน